โหเชื้อลุงเจียวนะครับผม นี่เลยกับหมายคลองรังสิตนะครับ มาเช็คน้ำหน่อยนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ นี่สวายคลองนะครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ก็ไซส์นะ โลกว่านะครับ ก็ไซส์สวยอยู่นะครับผมนะ ชิงหน้าประมาณเกือบเมตรนะครับนะ นี่ สายหน้าเป็น shock lead นะครับ ยาวอยู่ประมาณ เมตรได้นะครับ เบ็ดเบอร์13ครับ เบ็ดเบอร์13ยาวเกือบเมตรนะครับตะกั่วโอ่งเบานะครับนะตะกั่วเบานะครับ ก็ น้ำไหลแรงอยู่นะครับนะตะกั่วก็น่ามีจะ70กรัมได้นะครับนะ แต่ว่าปลามันระแวงครับนะไม่มีรากนะครับ สายจึ๊ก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 นะครับ ผมก็ใช้เป็นคันนี้แหละครับนะคัน weight 8 16 17นี่แหละครับนะคันสปิวนะ action มันเร็วนะครับนะ เซนส์มันเร็วนะครับ เราก็นั่นแหละครับ